วันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมา ก็เป็นที่ทราบกันดีอยู่ ในหมู่ชาวไทยเรา เป็นวันแห่ง ความกระทบกระเทือนจิตใจของชาวไทยอย่างยิ่ง เพราะเป็นวันที่ พระพันปีหลวง ได้เสด็จสวรรคต จากพวกเราชาวไทย ซึ่งพระองค์ ก็เป็นที่รักของปวงชนชาวไทยทั่วไป เมื่อพระองค์สวรรคตมา ด้วยความกตัญญูกตเวที ด้วยความจงรักภักดีต่อสถาบัน ชาวไทยเราทั้งหลายก็มีการไว้ทุกข์ มีการ สวดอภิธรรมถวายพระราชกุศลต่อพระองค์ท่าน เพราะนั้นในคณะสงฆ์วัดป่าบ้านตาดตลอดจนศิษยานุศิษย์ วัดป่าบ้านตาด เราก็จะมีการสวดอภิธรรม ทุกคืนวันพระ ก่อนที่จะ สวดมนต์ทำวัดค่ำ ทางคณะสงฆ์วัดป่าบ้านตาดตลอดจนศิษยานุศิษย์วัดป่าบ้านตาด ก็จะร่วมกันสวดอภิธรรม ถวายพระราชกุศล ต่อพระพันปี ทุกวันพระ แต่วันนี้ วันนี้ประมาณบ่ายสี่โมง หลวงพ่อก็จะได้ไปร่วมสวดอภิธรรมกับทางวัดโพครับ ทางวัดโพเขาจะสวด ทุกวันคู่ วันนี้เป็นวันที่ยี่สิบแปดเป็นคู่ ถ้าวันขี้ก็เป็นฝ่ายฝ่ายมอเขา วันคู่นี่ก็จะเป็นวัดโพ เพราะนั้นท่านจะสวดอภิธรรมบ่ายสี่โมง หลวงพ่อก็จะได้ออกไปร่วมกับท่านเพราะท่านนิมนต์มา เที่ยวเข็นมา ก็จะไปร่วมกับท่านในวันนี้ ส่วนในวันพรุ่งนี้ก็เป็นวันพระแล้วเนี่ย ก็บอกข่าวต่อไปในหมู่ศิษยานุศิษย์วัดป่าบ้านตาด ประชาชนทั่วไปเนอะพวกเรา ว่าเออพอวันพระทุกวันพระ คณะสงฆ์ ตลอดจนศิษยานุศิษย์วัดป่าบ้านตาด เราจะมีการสวดอภิธรรม ถวายพระราชกุศลต่อพระพันปี ในตอนตอนค่ำ ก่อนที่เราจะสวดมนต์ทำวัด ค่ำเราก็จะสวดอภิธรรมถวายพระราชกุศลต่อพระองค์ท่านเสียก่อน <coughs> การแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีความจงรักภักดีต่อสถาบัน ก็จะเป็นสิ่งที่ประเสริฐ อย่างยิ่งเพราะจะทำให้สถาบัน พระมหากษัตริย์ มีกำลังจิตกำลังใจ ที่อยู่ร่วม พัฒนาประเทศชาติของเราให้มั่นคงยั่งยืน ดังที่เราเห็นชัดเจนที่ว่าพวกเราที่ไม่มีอายุ มาก ขึ้นขึ้นสักหน่อยหนึ่ง เรียกว่าสัก สักห้าสิบปีเนี่ยอายุห้าสิบปีขึ้นมาหรือสี่สิบปีขึ้นมาเนี่ย เราจะเห็นคุณค่าของสถาบันอย่างแท้จริงเพราะว่าในหลวงรอเก้า ที่พระองค์เสด็จ ครองราชย์เจ็ดสิบปี วันที่พระองค์เสด็จครองราชย์พระองค์ได้ทรงกล่าวไว้กับประชาชนว่า เราจะครองราชย์เราเราจะ ครองราชย์เราจะปกครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม นี่พระองค์ประกาศอย่างนั้น และตลอดเจ็ดสิบปีพระองค์ก็ทำตามสัญญาที่พระองค์ได้ให้ไว้กับประชาชนของพระองค์ เจ็ดสิบปีในความเป็นกษัตริย์ของพระองค์พระองค์ได้ยกให้ ประชาชนให้ประเทศชาติหมดสิ้น เจ็ดสิบปีพระองค์แม้จะยากลำบาก ขนาดไหนก็ตาม พระองค์จะ ดั้นด้นไป ดูไปพัฒนา ไปปรับปรุง ในส่วนที่ยังขาดตกบกพร่อง หรือในส่วนที่ยังล้าสมัยหรือยังไม่เจริญ ให้เจริญขึ้นมาให้ทันสมัยขึ้นมาทัดเทียมอาณาประเทศ ที่เขาเจริญอยู่แล้ว พระองค์ทุ่มเทมาตลอดชีวิต ของพระองค์ท่าน แล้วก็พระพันปี ก็เสด็จติดตาม ร่วมกับพระองค์ ทุกหนทุกแห่งไม่ว่าจะทุรกันดารขนาดไหนตามภูเขายอดดอยอะไรต่ออะไร ดังที่พวกเราที่ มีอายุสี่สิบปีขึ้นมาเราเห็นเราทราบ ข่าวสาร ในพระราชสำนักมาตลอด เพราะฉะนั้น เด็กรุ่นนี้ รุ่นสี่สิบปีขึ้นมาพอเกิดขึ้นมาจึงได้ยิน ได้ยินแต่คำว่าในหลวงในหลวงในหลวงมา อันนี้เป็นสิ่งที่เป็นความโชคดีที่สุด ของพวกเราชาวไทย ที่เรามีพระมหากษัตริย์ ประเสริฐองค์ประเสริฐเหนือยิ่งกว่าทุกๆประเทศในโลกนี้ก็ว่าได้ เพราะนั้นเมื่อถึงพระองค์ถึงคราวที่พระองค์ได้เสด็จสวรรคต จึงเป็นความสะเทือนจิตสะเทือนใจของพวกเราชาวไทยอย่างยิ่ง และในวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมที่ผ่านมานี้ ก็พระพันปี ก็ได้เสด็จสวรรคต ก็เป็นที่สะเทือนใจของพวกเราชาวไทยอย่างยิ่ง ทางรัฐบาลก็ได้ชักชวนประชาชนชาวไทยให้ไว้ทุกข์ ตลอดหนึ่งปี โดยการใส่ชุดดำหรือติดโบดำ แล้วก็ใส่ เสื้อผ้าอย่าไปใส่สีฉูดฉาด อันนั้นมัน มันไม่ได้แสดงออกถึงความไว้ทุกข์ ถ้าไม่มีชุดดำ เราก็ชุดเรียบๆเพื่อแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบัน ก็จะเป็นมงคล สำหรับชีวิตพวกเราด้วย แล้วก็ประเทศชาติด้วย แล้วก็เป็นการ ให้กำลังจิตกำลังใจต่อสถาบัน ว่าเออประชาชนชาวไทย ยังจงรักภักดีต่อสถาบันอย่างเหนียวแน่น ไม่มีสั่นคลอน จึงได้เห็นประชาชนชาวไทยได้แสดงออก ด้วยน้ำหนึ่งใจเดียวกันทั่วไป ทุกคนทุกแห่ง จึงเป็นสิ่งที่ น่ายกย่องน่าเชิดชูและก็เป็นสิริมงคลอย่างยิ่งด้วย <coughs> อันนี้ก็ทุกวันพระในวัดป่าบ้านตาดเรา ก็ให้พวกเราทุกคนบอกแจ้งข่าวสารไปบางท่านบางคนอาจจะไม่ทราบ เมื่อทราบแล้วมีความสะดวกไม่มีอะไรขัดข้องก็มาร่วม มาร่วมงานกันมาร่วมกัน สวดอภิธรรมถวายพระราชกุศลต่อพระองค์ท่าน ทุกวันพระก็บอกข่าวสารนี้ไปไปทั่วๆเด้อทุกคนนะ อานารับพรนะจะอนุโมทนาให้พร